บินทดสอบเจ้า X สามสองศูนย์ นะครับ อันนี้นะครับ มินิ นิดเดียวครับ ขึ้นย้อนแสงนิดนึงนะครับ ขึ้นย้อนแสงนิดนึง บินบกดูก่อนนะครับ ครับ ไม่รู้ว่าเห็นไหมนะครับ บินบกดูก่อนนะครับ ว่าอาการบินจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปอยู่ในน้ำไปเก็บไก่ อ๋อ บินได้ ดีครับ บินดี ก็อากาศดีครับผม สองช่อง เร่งแล้วไต่ระดับนะครับ เร่งไต่ระดับ นะเร่งไต่ระดับครับผม เป็นเร่งไต่ระดับนะครับ ถ้าบินขึ้นจากน้ำก็น่าจะโอเคนะครับ แต่เหมาะกับที่ว่าพื้นที่ไม่มีลมเลย ก็จะดีมากนะครับ ครับ <laughs> บินต่ำนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันใช้แรง ใช้แรงในการ ใช้แรงในการยกตัวมันขึ้นนะครับ ถ้าเราผ่อนมาก มันก็จะร่วง บิดตัวขึ้นไม่ทันนะครับ ใหม่นะครับ ลองดู ครับ ขณะการขึ้นนะครับ ไม่รู้เห็นไหมนะครับ ขึ้นง่ายครับ บินขึ้นง่าย ไม่ต้องมีล้อ นะครับ จะไปบินต่ำกว่าหัว ผมว่านะ ลักษณะการบินถ้าต่ำกว่าหัวแล้วดิ่งลงมาแล้วมันจะดันไม่ขึ้น เพราะว่ามันอัพไม่ได้ มันจะขึ้นไม่ทัน นะครับ ตัวนี้ บินเบาๆครับผม ตาขึ้นนะครับ น่าจะทนทนสำหรับเด็กนะครับเหมาะสำหรับเด็กเล่นด้วย ตัวนี้ ลองดูดูใหม่นะครับ เล่น ขึ้นง่ายครับ จะไปไหนนี่ครับตอนนี้เล่นง่ายครับเล่นง่าย น้ำผมยังหาพื้นที่ไม่มี เดี๋ยววันนี้ เอาแค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าพื้นที่ที่มีน้ำ ต้องไปอีกที่หนึ่ง นะครับ เดี๋ยววันหลังพอมีเวลาเดี๋ยวผมไปบินให้ดูนะครับ